สวัสดีค่ะ Design by Wan ในคลิปนี้จะมาแนะนำการสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อเชิ้ตสำหรับผู้ชายนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เรามาดูวิธีสร้างแขนกันค่ะ แบ่งครึ่งกลางกระดาษ จากริมกระดาษวัดเข้า สิบแปด เซน ขีดเป็นเส้นตรงค่ะ จากเส้นกลางวัดออกข้างละ ยี่สิบเอ็ด เซน วัดเท่ากัน จากเส้นข้างวัดเฉียงไปที่เส้นกลางแขนให้ได้เท่าวงแขนหลัง ยี่สิบห้า เซน แล้วจุดไว้ค่ะ ขีดเชื่อมจุด ชิ้นหน้าแบ่งเป็นสามส่วน วัดออกหนึ่งเซน ส่วนนี้แบ่งครึ่งวัดเข้า ศูนย์จุดห้า เซน ด้านหลังแบ่งเป็นสองส่วน แบ่งครึ่งและวัดออกหนึ่งเซน วาดโค้งตามจุดนะคะ วัดความยาวแขน ยี่สิบสาม เซน ขีดเป็นเส้นความยาวแขน เส้นข้างวัดเข้าข้างละสองเซน ขีดเป็นเส้นแขนใหม่ ด้านหน้า และด้านหลัง พับปลายแขนนะคะ ตัดแยกแพทเทิร์นออกมา ปลายแขนเผื่อพับเย็บสามเซน ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ